สวัสดีครับวันนี้จะพามา รีวิว ของเครื่องมือช่างสั่งผ่าน Shopee นะ สั่งครั้งแรกมีส่วนลดครับ ประมาณร้อยนึง ต้องดูดูร้านนะครับบางทีดูดูร้านด้วยเพราะว่า เขาตั้งราคาไว้สูง นี้ผมเหมือนได้มาฟรีนะแค่หนึ่งสตางค์ แล้วคนส่งเขาก็ไม่เอาตังค์เขาส่งของเข้าไปเลย ต้องดูร้านนะบางร้านก็ ก็มีเหมือนกันแบบเดียวกันเลยอย่างเดียวกันเลยแต่ ลดแล้วเหลือสามสิบห้าบาทอย่างนี้นะแล้วก็เก้าอี้นั่งอะไรเงี้ย ก็เหมือนกันนะลดเหลือสามสิบห้าหกสิบเก้าเงี้ย จากที่คนอื่นเขาลดแค่เหลือแค่หนึ่งสตางค์อะไรอย่างเงี้ยนะ สั่งของครั้งแรกก็ปีได้จริง ตรงปกแค่ไหนจกตาไหมมาดูกันนะ โอเค หมดแล้วไม่มีแผ่นอะไรมาให้นะ นี่ก็จะเป็นชุดบล็อกนี่ครับ เรามาดูกันเลย โอเคผมจะเปิดแล้วหนึ่งสองสาม อืม ตรงปกครับ อ่าการใช้งานนะครับก็ อาจจะ ไม่ตัวได้นะครับ แต่เหลี่ยมก็ดีอยู่ ในการหมุน เดี๋ยวผมจะมารีวิวทีนี้ครับเพราะผมซ่อมไว้แล้วผมใช้ เดี๋ยวลองดูว่าขันทีสองที หัวจะจะหวานหรือจะรูดไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกทีนึง หลังจากการใช้งาน นี่ผมเอาแกะแกะนี่ก่อนเลยนะ นี่ก็ไม่มีจระบีมาให้ครับ เป็นอย่างที่คาดไว้เลยลองใส่จระบีไปก่อนเลยนะครับ อันดับแรก แล้วก็อย่างอื่นก็ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวที่ ใส่ไปเลยนะครับ เยอะๆเลยนะเพราะว่ารอบมันไม่ได้จัดอะไรนะ มันไม่กระเซ็นอยู่แล้วครับหรือมันไม่กระเด็นไปเลอะส่วนอื่นอยู่แล้ว มันไม่เหมือน ไม่เหมือนเอ่อ อย่างเพลาขับหรืออะไรที่มันมีแรงเหวี่ยงที่จะทำให้ จระบีมันกระเด็นเลอะไปจุดอื่นแล้วก็ จับฝุ่นจับโคลนอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคครับประกอบเข้าไปเข้าไปแล้ว ถ้าเราใช้เครื่องมือ นะครับก็แก๊กนะครับด้ามก็แก๊กนะเราต้องต้องดูตลอดนะครับ ต้องพยายามอย่าให้จระบีขาดนะครับ ถ้าจระบีขาดนี่ส่วนมากแล้วเฟืองจะรูดครับ เฟืองจะรูดนะครับ และอย่างที่สองนะ ไอ้ด้ามก๊อกแก๊กเนี่ยมันถูกออกแบบมาให้ ให้ใช้งานสะดวกรวดเร็วครับมันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ใช้งานหนักๆนะครับ โอเคครับเต็มไหม ถ้าหนักๆนี่เราต้องใช้ด้ามขันแข็งนะครับ แต่นี่ก็กระปุกกระปิกเลยอะ เราใช้ด้ามขันแข็งนะครับด้ามเป็นอย่างนี้นะแต่ด้ามใหญ่กว่านี้ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผม ขอบคุณครับ